เดินตามครู เย้
Hey on the บาเพนเดกระเพนเดควา
เลยเลิกทำไม
ปากญออี แล้ววิผู้โอตามบาน
ยัง
โมโอยุปานตามุลกะเจกะโล ปาโอยุปาน
จะได้เล่นน้ำแล้ว
ตามุล
เล่นนานแล้ว
กะเจ อากลา
อ่ะ ตรงนี้โดดได้ไหมเนี่ย
เล
โดดได้
ปาปู ตาโพคาเปกา ยุปา
ต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
อเลตาโจ
ต้องเอาเราอะไรออกไหม
นมุทอละเสอภ
เฮ้ยเดียว
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดิ
ถ่ายรูปสิ
กะเจอกันนา
เฮ้ยเดียว เออ
ปากญออาลออาเต
โอ้ยที่เก่าก็อยากเกินอีก
ดูข้างล่างก่อนมีไม้ไหม
เฮ้ยเดียว
โมโอยุปาน ตามุลกะเจอกันนา
พี่ยอดเยอะอาจารย์แม่ เฮ้ย จะมามาที่ทางนี้ค่ะ
ข้าว่าจอมเลตาเฮก
ถือหนูตัวนี้ค่ะ
เยบอ ลอยบอเมตารุเล นอซอตุโกนนมุยอนาเอเต เนดอเลจอมนมุยอนาเอเต
โอเคมองเห็นไหม ขึ้นขึ้นขึ้นไปตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่เล่นดูหน่อยนี่ จะตื่นเหรอใช่ไหม
เห็นไหม มาใครจะกระโดดแล้วเตรียมตัว
Hey on the
มุ้ยตึกเลย
ba penda krapenda kwa
ครูไปคนหนึ่งเดี๋ยวครูตาม เดี๋ยวเดี๋ยว
ซาบิลาโพเลยโอ้ขอเช็คค่อย
ถ้ามันดับ
นี่นะพี่
แล้วผู้โอตามบาน
ติ๊กข้างหน้านะ เอามือแตะข้างหน้านะถ้ามันดับ
ตัวแล้วก็ไม่มียานี่
โมโอยุปานตามุลกะ
ได้เหรอไม่ไม่มี
คือจะโตเลย
เจอกะโล
อะไรใช่ไหม
จะโตเลย
เหรอ
ปาโอยุปาน ตามุลกะเจออากา
ไม่ยอม
ใครที่กระโดดก็ถ่ายนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เลปาปู
เดี๋ยวไปล็อกผ่านก่อน
ตาโพคาเปกายุปาน
มองเห็นไหม ถ้ามันดับก็แตะตรงนี้
นะมุทอละเส
ไป
อภร
ราเวดีดี
กะจือกันนาน
ไม่ลึก
ว่ากะยออาลออาแกล
ครูว่ายได้ มันไม่ลึก
โมโออยู่บาน
ตัวเล็กๆเหรอ
ตามลากะจือกันนาน
จบมากว่าเล่นได้เลยการตัว การตัว
โคโซ สิเก หามาจอเลตาเรเต
อ่ะ
ลอยบอนิตา เล นอซอตุโกนนโมยอนา เต นดอละจอมนโมยอนา เต
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าได้
บาเพนเดกระเพ
ลบลบ
นเดควา
กัน โอ้โห
ดอ ลาวิปูโอตาบา โมโอยูบานตามุลากะเจ
ฮะ
กโล
โอ้ยหนาว
ตาโอยูบานตามุลากะเจ
เออ
อากลา
นะ
We are.
เออ
นะมุทอละเสอภร
อันตราย
กะจือกันนาน
นายพี่แหละ โดดให้ดูหน่อย
ว่ากะยออาลออากลา
อืม โดดลอยตุ้ม
โมโอยูบาน ตามุลากะจือกันนาน
จมน้ำเหรอ ว่ายเป็นไหม
ไม่อยากต้องสลุ
อะไร
หาว่าจอเล
ได้แล้ว
เอ้าว่ายน้ำเป็นเอ้าลอยไปแล้ว
ตา
เอ้าลอยเป็นเหรอ
ลอยเป็นแต่แต่มันตัวเล็ก
ลอยบอนตา
อ๋อเก่งว่ะอยู่แค่อนุบาลว่ายน้ำเป็นแล้วอะไรนะ
รุเล นอซอตุโคน
เอามาจากไหนอ่ะ
นมุย
เอาละ
นาเอ
คุณโจดูคุณโจ
เต
อ่ะถ่ายกล้องให้หน่อย
นะดอลจอน
มาเดี๋ยวครูโดดด้วยเอาถือ
นมุย
ถือนั่นแหละ
นาเอ
คุณโจดูนะ
เต
อันนี้นี่ดำน้ำได้ไหมคะครู
เอ่อต้องไปทำความสะอาดก่อนถึงจะดำน้ำได้ โอ้ โอ้
อีกว่าเนี่ย
เฮออนคือ บาเพนเดกระเพนเดควา
โดดโดดโดด ตูมตูม
วากะญออี แล้วผู้โอตามุบาน โมโอยูปานตามุลาเตเจตโล ปาโอยูปานตามุลาเตเจ อาตา
ฮะ ฮะ เอ้า หนาวเหรอ
และเล
ไปไหนกันหมดแล้ว
ตอปูตาโพคาเปตาลูปา นอเลตาโต นะมุทอเลเส
ใคร
อภร
ลดาเหรอลดาเล่นน้ำไหม
กะจือกันนัน วะกญออาลออักแล
เราก็เล่นอยู่เนี่ย
โมโอยูปาน
เนี่ยโดดตรงนี้สูงสนุกมาก
ตามุลากะจือกันนา
นะ โอเคกำลังไป
โคสอสิเว คาบาจอเลตาเฮเก เมื่อ ลอยบอน
สวัสดีครับ
ลอยบอนเต รุเลน นอซอตุโคนนมุยอนาเอเต นะดอลจอนนมุยอนาเอเต
อีตาก็เร็วว้
อ่ะโดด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  โดด อันนี้เนี่ย
เฮออนคือ
ไม่ตกน้ำ
บาเพนเดกระเพนเดควา วากะญออี
อ่ะ
เฮ้ย
โดด
แล้วผู้โอตา
โดด
โอ้ได้ฉันเลย
มุบา โมโอ ยูปานตามุลากะเจตโล ปาโอยูปานตามุลากะเจอากลา ตาโกอา ทอเลตาโจน นะมุทอเลเสอภร กะจือกันนัน ว่ากะยออาลออากแลน โมโอยูบาน ตามุลากะจือกันนัน โทสอสิเว คามาจอเลตาเฮเก เมื่อลอเยบอน ลอเยบอนเนตารุเลน นอสอตุปนนมุยอนาเอเต นะดอลจอนนมุยอนาเอเต